สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ พบกับคุณครูปออีกครั้งนะคะในวิดีโอนี้ค่ะ คุณครูมีคำถามว่าถ้านักเรียนเห็นสิ่งเหล่านี้ที่คุณครูจะเปิดให้ดูนักเรียนจะคิดถึงอะไร สีแดง สีเหลือง สีเขียว มีใครคิดออกบ้างไหมคะ สิ่งที่เราจะพบได้บ่อยที่มีสีแดง สีเหลือง สีเขียวนั่นก็คือ สัญญาณไฟจราจรนั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องกฎหมายจราจรค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยที่หนึ่งเช่นเดิมนะคะ ก็คือกฎหมายพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันค่ะ อยู่ในตัวชี้วัด ส สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง เช่นเดิมค่ะ และเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือกฎหมายจราจรนั่นเองค่ะ เนื่องจากในวันนี้นะคะ เราเรียนเรื่องกฎหมายจราจรค่ะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ที่คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวกันซึ่งจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวคุณครูก็อยากจะซื้อของฝากจากจังหวัดนครปฐมกลับบ้านด้วยนะคะ โดยเงินที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็มีอยู่ ห้าพัน บาท ของที่คุณครูอยากจะซื้อมีดังนี้ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงนะคะ ในจังหวัดนครปฐมของเราด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะคะ เราก็ต้องมีข้อมูลพื้นฐานนะคะ ในการขับขี่รถกันสักเล็กน้อยนะคะ ซึ่งกฎหมายจราจรนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็คือพระราชบัญญัติจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งอาจจะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมบ้างเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากในวันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปเที่ยวกัน คุณครูก็อยากจะคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะ ก็จะคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ผู้ขับขี่จะถูกปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท และผู้โดยสารที่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัยก็จะถูกปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับการเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็จะต้องสวมหมวกนิรภัยค่ะ เพราะว่าถ้าผู้ที่ขับขี่ไม่สวมหมวกนิรภัยจะถูกปรับ สี่ร้อย บาท และผู้โดยสารที่ไม่สวมหมวกนิรภัยก็จะถูกปรับ แปดร้อย บาทค่ะ การเดินทางของเราในวันนี้นะคะ ก็เริ่มออกเดินทางที่หน้าโรงเรียนอนุบาลนครปฐมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูนะคะ ก็เดินทางด้วยรถยนต์ เพราะฉะนั้นก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังต้องขับรถโดยใช้ความเร็วนะคะที่กฎหมายกำหนดค่ะ คุณครูนะคะก็จะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะคะ ความเร็วที่กฎหมายกำหนดนะคะ ก็มีตัวอย่างเช่นเขตกรุงเทพนะคะ เขตพัทยา แล้วก็เขตเทศบาลตามจังหวัดต่างๆเนี่ยรถยนต์นะคะก็จะขับได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์จะขี่ได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในเขตทางหลวงแผ่นดินและก็ทางหลวงชนบทนะคะ รถยนต์สามารถขับได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และรถจักรยานยนต์จะขี่ได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คุณครูนะคะก็มีตัวอย่างของป้ายจำกัดความเร็วนะคะ แล้วก็ป้ายความเร็วขั้นต่ำมาให้เด็กๆได้ดูนะคะ ซึ่งทางซ้ายมือนะคะที่เป็นวงกลมสีแดงด้านในสีขาวก็จะเป็นป้ายจำกัดความเร็วค่ะ ซึ่งถ้าผู้ขับขี่รถนะคะ เห็นป้ายนี้ก็คือมีความหมายว่าบริเวณนั้นนะคะ ห้ามขับเกิน ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนป้ายนะคะ เช่นในตัวอย่างนี้ก็จะห้ามขับเกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนป้ายทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นป้ายความเร็วขั้นต่ำค่ะ หรือว่าให้ใช้ความเร็วนะคะ ถ้าเห็นป้ายนี้ก็แสดงว่าผู้ขับขี่จะต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่าตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนป้ายค่ะ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็นผู้ขับขี่นะคะ ห้ามขับรถด้วยความเร็วต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ซึ่งป้ายทั้งสองแบบนะคะ ก็ใช้หน่วยวัดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาไปดูป้ายจำกัดความเร็วบนท้องถนนค่ะ ซึ่งตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะมีการจำกัดความเร็วของรถแต่ละประเภทแตกต่างกันค่ะ เช่น รถกระบะนะคะ รถเก๋ง แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยจะจำกัดอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนรถอื่นๆก็จะจำกัดความเร็วที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นป้าย ความเร็วขั้นต่ำนะคะ ในตัวอย่างนี้ก็คือตัวเลข สามสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขับรถนะคะ ด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดเราเห็นป้ายนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้วค่ะเด็กๆ คุณครูนะคะก็คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทราบเกี่ยวกับความเร็วที่เหมาะสมในการขับรถแล้วนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมาได้สักครู่หนึ่งนะคะ มีคนไลน์มาหาคุณครูค่ะ คุณครูขออนุญาตตอบไลน์สักครู่นะคะ อ้าว เราทำผิดกฎหมายแล้วล่ะค่ะเด็กๆ เราทำผิดกฎหมายในเรื่องใดเรามาดูกันค่ะ กฎหมายที่เราทำผิดนะคะก็คือผู้ขับขี่ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ คุณตำรวจนะคะสามารถปรับเรานะคะได้ตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ โดยพรบที่ ใช้นี้นะคะก็คือ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ แปด ค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เราจะต้องเสียเงินค่าปรับให้กับคุณตำรวจนะคะ สี่ร้อย บาท เงินตอนแรกนะคะที่เรามีอยู่ ห้าพัน บาทเพื่อใช้ซื้อของเนี่ย เราก็ต้องโดนหักไป สี่ร้อย บาท เหลือ สี่พันหกร้อย บาทค่ะ เด็กๆคะ สับปะรดน่าทานมากๆเลยค่ะ คุณครูขออนุญาตแวะซื้อสับปะรดสักครู่หนึ่งนะคะ อ้าว คุณตำรวจมาอีกแล้วค่ะ เราทำผิดกฎหมายอีกแล้ว เราทำผิดกฎหมายข้ออะไรเรามาดูกันค่ะ กฎหมายที่เราทำผิดนะคะ ก็คือผู้ขับขี่จอดรถบริเวณที่ห้ามจอดถูกปรับ สี่ร้อย บาทค่ะ คุณครูนะคะขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริเวณที่ห้ามจอดค่ะ ตัวอย่างของบริเวณที่ห้ามจอดนะคะ เช่น บนทางเท้า บริเวณเส้นแถบสีแดงสลับขาว หรือในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามจอดรถค่ะ ซึ่งที่เราทำผิดกฎหมายนะคะ ก็คือเราจอดบริเวณเส้นแถบสีแดงสลับขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องมาเสียค่าปรับให้กับคุณตำรวจอีกแล้วนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ถูกปรับนะคะเป็นเงิน สี่ร้อย บาทค่ะ จากเดิมนะคะที่เรามีเงินเหลืออยู่ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ ถูกปรับไป สี่ร้อย บาท ก็เหลือ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห ด้านหน้ามีด่านด้วยค่ะ คุณตำรวจนะคะ ขออนุญาตตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของเราค่ะ ซึ่งคุณครูนะคะ ไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยนะคะ ผลออกมาก็คือ คุณตำรวจไม่พบค่าแอลกอฮอล์ค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เรามีการตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ ที่ด่านตรวจนะคะ ซึ่งเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะแตกต่างออกไปนะคะ ตามยี่ห้อที่เลือกใช้ค่ะ โดยเรานะคะก็จะต้องใช้ปากเป่าลมเข้าไปนะคะ แล้วตัวเลขที่บอกค่าแอลกอฮอล์ของเราก็จะปรากฏอยู่บริเวณ เอ่อ แถบสีเขียวๆนะคะ ที่โชว์อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโทษของการเมาแล้วขับกันค่ะ โดยในกรณีนะคะ ที่ตรวจพบค่าแอลกอฮอล์ในร่างกายเกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะถือว่าเมาแล้วขับค่ะ โดยถ้าเกิดนะคะ เราไปชนผู้อื่นจนบาดเจ็บ ก็จะถูกจำคุก หนึ่ง ปีถึง ห้า ปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ถ้าเกิดผู้อื่นอันตรายสาหัสนะคะ ก็จะจำคุก สอง ปีถึง หก ปี ปรับ สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ถ้าชนผู้อื่นนะคะ ถึงแก่ความตาย ก็จะต้องมีโทษจำคุก สาม ปีถึง สิบ ปี ปรับ หกหมื่น ถึง สองแสน บาท แต่ถ้าเรานะคะไม่ยอมให้ความร่วมมือไม่เป่าเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์เนี่ย ก็จะจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงบริเวณสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ บริเวณตลาดเช้าซอยสองนั่นเองค่ะ โดยตอนเช้าๆนะคะ ที่มีคนข้ามถนนนะคะ เราก็ต้องหยุดรถค่ะ ให้คนข้ามถนนไปก่อนนะคะ หรือในบางครั้งค่ะ เราขับรถนะคะ ร่วมถนนกับผู้อื่น เราก็ต้องระมัดระวังค่ะ ไม่ให้เกิดการชนกัน ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ เราจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยค่ะ เด็กๆ ตอนนี้นะคะ เราก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ มีสัญญาณไฟแดงค่ะเด็กๆ คุณครูรีบไปก่อนนะคะ แบบนี้ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ เรานะคะทำผิดกฎหมายในเรื่องของ การฝ่าสัญญาณไฟจราจรนะคะ ก็คือผู้ขับขี่ฝ่าสัญญาณไฟแดงนะคะ จะถูกปรับ ห้าร้อย บาทค่ะ เราก็ต้องจ่ายค่าปรับให้คุณตำรวจอีกแล้วค่ะ เงินนะคะจาก สี่พันสองร้อย บาท ถูกปรับไป ห้าร้อย บาท ก็เหลือ สามพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ที่เราจะสามารถใช้ซื้อของฝากจากจังหวัดนครปฐมนะคะ เงินจาก ห้าพัน บาทนะคะ เราเหลือ สามพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาท สามารถซื้อของฝากจากจังหวัดนครปฐมได้ครบทุกอย่างที่คุณครูต้องการเลยค่ะ คุณครูได้ของฝากมาเยอะมากๆเลย ต้องขนขึ้นรถกระบะกันแล้วล่ะค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูได้ของแล้วขอกลับบ้านก่อนนะคะ คุณตำรวจนะคะ มีข้อความมาถึงพวกเราค่ะเด็กๆเขาบอกว่าอาสาจราจรตัวน้อย ฉันมีภารกิจมาให้ทุกๆคนช่วยทำด้วยนะ เราไปดูกันค่ะว่าภารกิจที่คุณตำรวจพูดถึงนั่นคืออะไร นั่นก็คือการทบทวนความรู้นั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำใบงานที่สองนะคะ เรื่องกฎหมายจราจรนะคะ อ่านโจทย์นะคะ แล้วก็ตอบคำถามที่อยู่ในใบงานนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ระบายสีให้สวยงามค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในวิดีโอที่สองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายจราจรนะคะ คุณครูนะคะก็อยากจะฝากให้นักเรียนปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียนเองนะคะ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ เด็กๆ